เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
อลหม่านจานใหม่เด็ดเด
จานใหม่ เด็ดเด็ด็ค่ะ
ด
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเอาใหม่อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
จานใหม่เด็ดค่ะ และช่วงแรกนะคะสนับสนุนโดยตู้เย็น เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซดามัลติแคร์ และวิกซาโก
โอ้ยคุณขาดิฉันอยากจะถามนิดเดียวเอง ว่าวันนี้คุณเป็นคนจัดการคุณเชิญใครมา
ต้องถูกอกถูกใจพี่ไก่แน่นอนเลยค่ะ
ทำไมล่ะคะ
เพราะน้องหล่อมาก
โอ้หล่อเหรอ
หล่อมาก
อืมโอเค
พบเพาะเลยละค่ะ
จ้ะคือ
นะ น้องมีนนิชคุณนะคะวันนี้มากับผู้จัดการนะน้องชามสุพนิชาจากละคร
อ๋อจากละครเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของฉันเฮ้ยจะเป็นเวลาของดวงดาวเอามาแล้ว
นี่ลูก
ครับอ๋อสวัสดีครับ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 
วันนี้ มัวแต่เมาส์มอยฝอยกันอยู่นี่
เชิญเลยเชิญ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยค่ะ
เชิญ
ครับผม
เชิญเลยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
หนูสูงเท่าไหร่หนูสูงเท่าไหร่ลูก
โอ้โห
ร้อยเก้าเอ็ดครับร้อยเก้าเอ็ด
สูง สูงสูงสูง
ร้อยเก้าเอ็ด
นะครับ
หล่อขึ้น
นี่ครับผมขอบคุณครับ
เออเคยเจอเขาตั้งแต่ยังละอ่อนน้อยนะคะต้องถามเลยว่าละครเรื่องนี้ เป็นอย่างไรแล้วกระแสตอบรับของคุณขนาดไหน
เป็นอีกบทบาทหนึ่งครับผมรับบทเป็นปัทวีครับเป็นเชฟ
เป็นเชฟ
ซึ่งมารายการอลหม่านจานใหม่เด็ด
เด็ด
ซึ่ง ตอนในเรื่องอะทำอาหารเป็นครับผมแต่ตอนเนี้ยไม่เป็น
ทำอาหารเป็น ไม่ได้
ไม่เป็น
คุยกับเขาคนเดียวเห็นเป็นผู้ชายไงทิ้งผู้หญิงเลย
ผู้จัดการ
ทิ้งเลย
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
น้องชาม
ค่ะ
สนิทกันขนาดไหนคะสองคน
โอ้ก็ดูแลกันมา สามปีสี่เกือบเกือบสี่ปีสามปี
เกือบสี่ปีคือรู้นิสัยใจคอกัน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
รู้
แอบทำอาหารเป็นไหม
เมื่อก่อนเป็นตอนนี้ <laughs> ไม่ค่อยได้ละ
อะไรอะทั้งคู่เลยอะที่
เธอ
ตอนเล่นละครเขาทำเก่งนะ
ทำเก่ง
เออ
แต่ตอนนี้บอกว่าทำไม่เป็นไม่ได้
ครับผม
กระแสตอบรับจากละครเป็นยังไงบ้างละครจบแล้ว
ครับผมก็ถือว่าดีเลยครับผมก็ถือว่าอ่าได้ ร่วมงานกับนักแสดงที่อายุเท่าๆกันคือน้องริวมิ้นท์แล้วก็น้องน้ำฟ้าครับผมก็ถือว่าเป็นเคมีใหม่ๆที่ให้ทุกคนติดตามในกัน
อีกอันนึงเลยอยากรู้จริงๆว่าในฐานะที่เคยเป็นนักแสดงละครปกติเนี่ยคือมันมีเข้าพระเข้านางกับ ผู้หญิงแล้วเวลาไปสายวายเข้าพระเข้านางกับผู้ชายความยากง่าย
ใช่ครับ ก็ด้วยความที่เอ่อผู้ชายมันจะ ไม่ไม่ผมไม่ค่อยเขินผู้ชายแต่จะเขินผู้หญิงมากกว่า
ผมไม่ค่อยเขินแต่เขินผู้หญิงมากกว่า
อื
ใช่ครับ
ม
อืมแสดงว่าหนูก็ไม่เขินพี่ก็ลองลองสักแมตช์ไหมล่ะเราอะ
ใช่
อ่ะ
เอางี้ แย้มแย้มเราเมื่อกี้พี่ไก่บอกว่าไม่ให้บอกใช่ไหมว่ามีอะไรให้คนติดตามกันเองเอางี้
ครับผม
เรา spoil คนดูนิดนึงแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเราแบบอะไรอะไรก็ไม่ให้พูดอะไรก็ไม่ให้พูดเพราะฉะนั้นเราสามารถให้
เอ่อ
spoil ว่าจะมีผลงานอะไรบ้างอะ
ผลงาน
อ๋อก็ตอนนี้กำลังมี The Tutor พี่วันมาสอนครับผม
เล่นเป็นอะไรยังไง
อ่าเล่น character เล่น
character
character
บทเป็นเบสครับผมซึ่งเป็นตัวละครที่เป็นอยู่ในครอบครัวที่ถูกวางไว้ว่าต้องตั้งใจเรียนหนังสือก็ตามชื่อเรื่องครับพี่วันมาสอนเลยต้องแบบ
อืม อ๋อ
ตั้งใจเรียนหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งส่วนตัวไม่ได้เป็นคนตั้งใจเรียน หมายถึงว่าในตัวเรื่องในตัวละคร
ในตัวในตัวละคร
ใช่ในตัวละคร
ในตัวละครกับตัวจริงนี่ไม่เหมือนกันตัวจริงตั้งใจเรียนไหม ก็มีแบบไม่เพราะฉะนั้นก็
ก็ไม่
character ก็ใกล้เคียงกับตัวเอง
<laughs> ก็คล้ายๆกันครับผม
เป็นดราม่าหรือเป็นแอคชั่นกันเรื่องนี้
ก็เป็น ออก หนังผีครับ
ออกเป็นหนังผี
เป็นหนังผีใช่ซึ่งซึ่ง
อืม
สยองขวัญออกแนวสยองขวัญ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งพี่สาวเราเนี่ยเป็นคนตั้งใจเรียนมากๆแล้วจะมีอาถรรพ์หนึ่งที่ ที่แบบว่าทุกคนเล่าขานกันต่อว่าถ้าไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงเนี้ยจะได้แบบว่าจะสอบติดหมอจะสอบติดนายร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ซึ่ง
อ่ะ อ๋อสายม
ใช่สายูมูซึ่งมันแลกมันด้วยชีวิตซึ่งพี่สาวเราวันหนึ่งอ่ะ
อ่ะ
ไปขอแล้วเราก็ไปรู้แล้วเราก็ต้องช่วยไขปริศนาแล้วก็ช่วยพี่สาวเรา
แล้ววันนี้เนี่ยจะทำอะไรให้เราทาน
สามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ไข่ยูยี่ครับ
สามชั้นทอดน้ำปลาเนี่ยเรารู้ว่าเป็นยังไงแต่ไข่ยู่ยี่เนี่ยเออ
ครับผม มันจะแบบกึ่งกึ่งสุกกึ่งดิบครับผมตอนทอดไข่ก็
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอเหมือนออมเล็ตแต่ก็
คล้ายๆไข่ ใช่ครับคล้ายๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แต่ก็เป็นไข่ยู่ยี่
ใช่ ใช่มันจะ
เราไปดูซิว่ามันเป็นยังไงไปเข้าครัวกันดีกว่าค่ะ
ครับผม
และวันนี้น้องมีเราจะมาทำเมนูหมูสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วก็ไข่โยเย่ละให้พิธีกรเราได้ชิมกัน หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับอ้าวส่วนรสชาติจะประมาณไหน เดี๋ยวช่วงหน้ารู้กัน เด็ด เด็ด สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
และช่วงที่สองสนับสนุนโดย น้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ และทิพยประกันภัย
อืมวันนี้จะทำหมูสามชั้น
ทอด
ทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาไข่ยู่ยี่
น้ำปลาไข่ยุ่ยี่
ครับผม
เพราะฉะนั้นทางเราได้เตรียมวัตถุดิบเอาไว้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ไก่หยิบให้
และวัตถุดิบของเมนูในวันนี้ก็มีดังนี้นะครับนะและขอทำให้ออกมาโดเดแล้วก็กินได้นะครับกรรมการจะได้ไม่บ่นอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ลงมือทำได้เลยครับผม
ผักเผือกไม่ใช้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช้แค่นี้เหรอ
ไม่จับผักไม่นุ่มมินี่นะโอเคนะคะ
วัตถุดิบน้อยมากแต่พี่มีอันนี้ให้ด้วยนะคะน้ำจิ้มไก่ตาแม่ประนอมผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพดีผ่านกรรมวิธีการผลิตที่ได้มาตรฐานไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สีและไม่ใส่ผงชูรสค่ะ
อืม
อ่ะลุยเลยลูกเคยทำมาก่อนไหมชีวิตเราเคยทำอะไรมาก่อนไหมเนี่ย
หนู พี่พี่หั่นไหมแล้วหนูไปทอด
ต้ม ทอดไข่
แต่ไม่เคยทำอันนี้มาก่อน
ไม่
ไม่เคย
เมนูนี้แล้วทำไมถึงคิดว่า
เคยทำ
แล้วไม่อยากทำวะ
จะมาทำให้เรากินน่ะ
งงงงงง
ก็ นั่นน่ะสิ
ก็ นั่นน่ะ
<laughs>
จะเริ่มหั่นหมูก็แต่ว่าหยิบที่คีบแล้วเอามาคีบอะไรก่อนกูงงมากหั่นไม่เก่งปกติทำอะไรเก่งบ้าง
ครับผม ก็
นอกจากเล่นบาส
กดสั่งครับ กดสั่ง
กดสั่งเก่งมากแล้วอยากกินอะไรก็สั่งเอาเนาะ
ใช่ครับ
อ่ะ
คือจะไม่คิดจะลองทำเลยเหรอ
จ่ายเงินจ่ายเงินเก่ง
จ่ายเงินเก่งจ่ายเงินเก่ง
จ่ายเงินเก่ง แล้วก็ตอนนี้นอกจากอ่าเล่นละครแล้ว
ครับผม
เล่นหนังแล้วยังมีอะไรที่
ครับ
อยากทำไหม
ที่อยากทำ
เปิดร้านคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอยากเปิดคาเฟ่เป็นเป็นเกี่ยวกับขายกาแฟ
ครับผม ใช่ ก็กาแฟแล้วก
หรือขายทั้งหมด็
จะเป็นของหวานก่อนค่อยๆอืม
เอาเปิดน้ำมันอยู่นี่
น้ำมันอยู่นั่นนะน้ำมัน
ยังไม่ใส่น้ำมันค่ะ
โอเคครับ
ยังไม่ใส่เพราะว่า
อ๋อยังไม่ใส่
ใส่น้ำเปล่า
มันเป็นนั่นอยู่แล้ว
ต้องใส่น้ำเปล่าใช่ไหม
ใช่
พอไหมน้ำแค่นี้
นะครับ
ไม่พอครับ
อ่าแล้วก็
ใส่หมูครับ
เธอมีหน้าที่เคลียร์เคลียร์หมู
ใช่ครับ
หนูอยากรู้เหมือนกันว่าเขียวหมูจะเป็นไง
พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนี่ย
จะรอดไหม
ไม่เคยเห็นสามชั้นทอดน้ำปลาแล้วใส่ใส่น้ำก่อน
ใส่น้ำก่อนเพื่อ
อ่า
เอาหมูไป
ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ดูเขามา
ไม่รู้อะไรสักอย่างแต่จะทำให้เรากินแหละไม่รู้อะไรเลยเนาะ
ครับผม ไม่รู้อะไรเลยครับทำไมสีไม่เหมือนในคลิปเลย
ก็หนูต้องหนูต้องทำไปเรื่อยๆ
ในคลิปหนูสีอะไรในคลิปสีอะไร
สีสวยกว่านี้
สีสวยกัน
สีมันไม่ซีดแบบนี้
<laughs> ใช่ครับ
คาดหวังความอร่อยไหม
ถามเราถามเราหรือถามตัวเองหรือถามน้อง
ทำ ก็ผมว่าน่าน่าจะกินได้ครับ
น่าจะกินนะ
น่าจะกินได้อ่ะเดี๋ยวก่อนตอนนั้นคุณทอดหมูไปก่อนไข่ยุ่ยี่นี่ใครทำ
ใช่
หนูทำได้ค่ะ
อ่ะหนูทำได้นะหนูทำไข่ยุ่ยี่มันจะได้เสร็จพร้อมกัน
ได้ค่ะ
หนูจะเอาอะไร
แต่ว่าหนูเสร็จเร็วมากเลยนะถ้าเป็นไข่ยุยมันแป๊บเดียว
เหรอ
มันแป๊บเดียว
เอาเถอะเอาให้เสร็จ
แต่แต่อันเนี้ย
เอาให้เสร็จ
ไข่แฝด
มีความชอบความรักกับการ
อะไรนะ
ไข่
แสดง
ใช่ครับ
แฝด
แล้ว
พี่ไก่
ถือว่า แบบว่าพอเราเก็ตแล้วก็
ฮะ
ไข่
สนุก
เธอ
แฝด
มันเป็นเลขแปด
แล้วนี่จะคั่วต่อไปจนกว่าน้ำมันมันจะหมดหรือยังไง
ใช่ครับเอ้ยสีเริ่มสวยแล้วครับ
สีเริ่มสวยคุณจะให้น้ำมันมันออกใช่ไหม
รีบเลือกไปเลือกเลย
ใช่ครับ
เห็นไหมบี้แล้วเห็นไหม
อ๋อ
เออถ้าเผื่อไปคลุกมันเฉยๆเนี่ยท่านผู้ชมค่ะถ้าเผื่อเราคลุกเฉยๆมันก็จะขอกแขกขอกแขก
เห็นไหมสีสวยแล้ว
แต่ถ้าเผื่อเราจับขึ้นมาเราพลิกมันไปอย่างนี้เห็นไหมเอ๊ะสามชั้นทอดน้ำปลามันจะไม่ มันจะไม่ได้เป็นเหมือนหมูกรอบเนาะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นหมูสามชั้นที่ที่เรารีดน้ำมันออกออกมาเพื่อทอดแล้วอาจจะต้องใส่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว
จะจำได้ไหม
ใช่ไหมแล้วก็น้ำปลาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
ยามใส่มาก
ใส่เมื่อไหร่ คุณใส่เมื่อไหร่บอกแล้วหันมาถามพี่ชามใส่เมื่อไหร่
หนูเป็นผู้จัดการใครบ้างอะคะ
อ๋อตอนนี้ดูหลักเป็นมีนคนเดียวค่ะ
มีดื้อไหม
ก็มีบ้าง
มีบ้าง
ก็ดื้อเงียบบางทีครับแต่ก็ รับทราบแต่ว่า
ไม่ทำ
ทำมาอีกเรื่องหนึ่ง
เออ
อยู่อยู่อารมณ์
อยู่ที่อารมณ์เอากระเด็นแล้วอันนี้พี่ว่ามันน่าจะสุกแล้วเนาะ
ก็คล้ายๆไข่ดาวเหมือนกันนะ
ได้ไหมฮะ ได้ยัง
อันนี้คุณขาพอยังคะสีอย่างนี้
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
ใส่อะไรต่อไหมคะ
ใส่น้ำปลาเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็
น้ำตาลทราย
น้ำตาล
อืมกลิ่นน้ำปลา
อื้อหือลืม
น่าอร่อยนะเนี่ย
ลืม
พอไหมโอ้สีมาแล้วสีมาสวยแล้ว
มาแล้วฮะ
สีมากลิ่นมาค่ะ
กลิ่นมาแล้ว
ผมกลัวมันไหม้อ่ะ
น่าจะสุกแล้วล่ะพี่ว่า
ใช่ครับผมว่าน่าจะสุกแล้ว
อ่ะใส่ทีนี้
ผมว่าน่าสุกแล้ว
ผมว่าผมว่าน่าจะสุกเอายูยี่ไหนตรงไหนไม่เห็นยูยี่เลย
โอ้
อันนี้เขาเรียกว่ายุยี่
ยุยี่ค่ะ
อันนี้เรียกแล้วใช่ไหม
ของเขา เหมือนเหมือนไข่ดาวนะพี่
ใช่ เหมือนไข่ดาวใช่
ใช่เหมือนไข่ดาวครับแต่
มันคือไข่ดาวแหละ
มันคือไข่ดาวแต่ตีตีไข่แดงให้แตกบนไข่ขาว
ไม่ให้เป็นกลมๆ
ใช่
ทานกับอะไรอาหารสองอย่างนี้ทานกับข้าวสวยไหมคะ
ข้าวสวยค่ะ
ข้าวสวย
โอเค
ข้าวสวย
ใช่ค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ที่ไข่ยู่ยี่กับ
หมู
หมูทอดน้ำปลาหมูสามชั้นทอดน้ำปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปชิมกันตรงนู้นเลยนะครับไป
แต่ก่อนจะไปชิมนะคะ
อุ้ย
ค่ะ
ช่วงนี้เราก็มีนี่นะคะมอบให้นะคะ
อ่า เพิ่มความอร่อยนะคะเพิ่มความอร่อยในการทำอาหารประจำครัวเรือนของคุณด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่นะ
ชุดของแม่ประนอมค่ะ
ตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยให้เอาไว้ติดครัวค่
ค่
ขอบคุ
ะ
ค่
ณครับขอบคุณครับขอบคุณค
ะ
ะ
รับ
โอ้
มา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 
นี่อย่าดูถูกนะหน้าตาสวยนะเออหน้าตาดี
หน้าตาดีนะ
หน้าตา
แต่ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเอาอย่างนี้ให้คุณสองคนชิมก่อน
หมูหนูเป็นยังไงเล่าซิชิมแล้วเล่าซิรสชาติเป็นยังไง
ได้ฮะ
ลุ้นลุ้นตื่นเต้นตื่นเต้น
เป็นไง
มันก็ดีกว่าที่คิดครับ
ดีกว่าที่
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 คิด
คิดอีกเหรอ
คิดครับ
โอ
จริงเหร้อ
เต็มสิบให้เท่าไหร่ให้ตัวเองเท่าไหร่
หรือเปล่า เจ็ดแล้วกันครับ
เจ็ดมา
เจ็ด อร่อยเขายังให้เจ็ด
ไม่
เขาบอกอร่อยนะพี่ธงมา
เธอ
แต่ว่ามันแบบไหม้นิดนึงมันมีกลิ่นไหม้นิดนึง
พี่ว่าไม่มันอาจจะหอมกระทะก็ได้นะใครจะไปรู้เนาะเราพร้อมกัน ใช้ได้เนาะ
ไม่ได้นะ
คือว่า กินได้แล้วก็ อร่อยกับคราวที่แล้วที่มาแล้วกินไม่ได้ปรบมือให้ว่าทำอร่อย
ขอบคุณครับ
อ่ะก่อนจะจากกันมีผลงานหนังอะไรให้ฝากอีกครั้งหนึ่งได้เลย
ครับผมก็ตอนนี้นะครับ The Tutor พี่วันมาสอนนะครับผมก็อ่ากำลังอยู่ในโรงทุกโรงภาพยนตร์เลยครับ
เดี๋ยวใส่ถุงให้กลับไปกินบ้านนะครับไปฝากคนที่บ้าน
โอเคครับ นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนได้เลยนะครับขอบคุณ
ได้ครับ
นะฮะ
มากครับ
ขอบคุณน้องๆมากนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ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 
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
สวัสดีค่ะ วันนี้ไก่ไก่วรายุฑมีอะไรมาแนะนำกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะคือไก่วราปริศนาฮาร์ทเซรั่มค่ะเนื้อเซรั่มบางเบาซึมเร็วไม่เหนียวเหนอะหนะ ทาก่อนแต่งหน้ามีส่วนช่วยให้ผิวชุ่มชื้นและดูเรียบเนียนเครื่องสำอางเกลี่ยง่ายดูติดผิวอย่างเป็นธรรมชาติไม่แห้งและไม่เป็นขุยค่ะมีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอยให้แลดูจางลงค่ะ ใบหน้าดูกระจ่างใส ข้อสำคัญมีสารสกัด สี่ อย่าง หนึ่ง เมลาซิโล มีส่วนช่วยเรื่องหน้าแลดูกระจ่างใส ไฮยาลูโรนิก เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว สารสกัดจากใบชาเขียว มีส่วนบำรุงผิวให้แลดูสุขภาพดี เจเดมิส มีส่วนช่วยลดเลือนริ้วรอย ให้แลดูจางลงค่ะ อยู่ในไก่วราเซรั่มตัวนี้แล้วค่ะ ค่ะ วันนี้ไก่ก็มีโปรเด็ดเด็ดโปรดีๆ มาให้กับแฟนรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ โปรพิเศษฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ซื้อ หนึ่ง ชุดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าซื้อ สอง ชุดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าซื้อ สาม ชุดเหรอคะ ลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายน เท่านั้น สิ่งที่คุณจะได้รับเซรั่มหนึ่งขวด พร้อม box set หนึ่งเซตหนึ่งกล่อง ประกอบด้วยอะไรรู้ไหมคะ หนึ่ง ลีฟกอสเจลล้างหน้า หนึ่ง ชิ้น ช่องทางการสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์ไก่วราค่ะ ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อค่ะ โปรพิเศษฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ซื้อ หนึ่ง ชุดลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าซื้อ สอง ชุดลด สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าซื้อ สาม ชุดเหรอคะ ลดไปเลย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ ตอนนี้ หนึ่ง มิถุนายน ถึง สามสิบ มิถุนายน เท่านั้น ช่องการทางสั่งซื้อเหรอคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง หรือ add ไลน์มี add ด้วยนะคะ ไก่วรา ส่งฟรีและสามารถเก็บเงินปลายทางได้ทุกกรณีเมื่อคุณสั่งซื้อไก่วราเซรั่มค่ะ
และช่วงสุดท้ายสนับสนุนโดยเป๊ปซี่นะคะ
พูดแล้วต้องเอามากินหน่อยสิคะ
พูดแล้วต้องได้เห็นภาพด้วยนะคะ เรียบร้อยเลย รีบทานซะนะคะพี่ไก่พี่ไก่จะได้ไปแต่งตัว
ใช่
นะฮะ
เอ๊ะวันนี้จะไปร้านไหนดีนะ
จะแต่งตัวสไตล์อะไรต้องตามไปดูพี่ไก่ค่ะ
แต่งตัวเปรี้ยวขนาดนี้จะมายืนเยี่ยวเหรอคะ
โอ้ยนี่ฉันจะมาเที่ยวอย่าไม่ใช่มายืนเยี่ยวแม่นี่ในช่วงนี้มันช่วง
แต่งตัวมากินค่ะ
วันนี้เราจะไปกินที่ไหนคุณ
พบกับความอร่อยอร่อยค่ะกับร้านครัวสมอชุดนี้ต้องบอกเลยว่าสาวๆยี่สิบต้นๆยังต้องยอมแพ้
ดิฉันมาในยุค seventy ค่ะ
เออโต๊ะหมดเพราะฉะนั้นตอนนี้เดินเข้าไปในร้านดีไหมคะ
เดินเลยนะคะ
สวยๆหน่อยเอาได้ โอ
โอ้ร้านเขาสบายสบายชิวๆนะคุณ
้ย จริง ใช่ค่ะ
เออคุณอะไรนะใบ
ใบบอนใบบอนอยู่ไหนนะคุณใบบอน
ใบบอนอยากจะรู้สิบอนไม่บอนขนาดไหน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณใบบอนเจอตรงนี้เลย
หล่อมากเข้ม
ว้าวเท่นะคะ
อ่าคุณใบบอนค่ะวันนี้ค่ะได้แบบรู้มาว่าเมนูเด็ดที่จะมานำเสนอพวกเราเนี่ยมันจะต้องเด็ดต้องปังใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับผมอร่อยแน่ครับ
คือคือ
ซี่โครงหมูย่างครับ
โอ้ ซี่โครงหมูอบนะบัดนี้
มาแล้ว
ว้าว
ตอนนี้ได้ให้คุณใบบอยเขาพูดถึงความพิเศษเลยไหมพี่ไก่
ว้าว เออ
ว่ามันเด็ดแค่ไหนครับเมนูนี้
คือซี่โครงเรานี่ต้องตุ๋นมาก่อนครับประมาณหกชั่วโมง
ค่ะ โอ้โห
อ่า
ใช่ครับมันจะเปื่อยแล้วก็ร่อนทานง่าย
ค่ะ
ครับผม
น้ำที่นำมา
ใช่น้ำซอส
ราดนี่แหละครับ
มันเป็นบาร์บีคิวครับแต่ว่าผม
เนี่ย
adapt ให้มันเข้ากับคนไทยทานง่าย
อ่
อืม
ง่ายครับ
า ถือว่าเมนูนี้นี่คือแบบใครที่มาที่ร้านครัวสมรต้องทาน
ต้องทานแล้วเปิดมากี่ปีแล้วคะ
ขายดีครับ
ใช่
ร้านนี้เปิดมาตั้งแต่ชวดครับตั้งแต่คุณชวด
คุณชวด
โอ้โห กี่ปีแล้วคะ
ตั้งแต่ยายห้าสิบน่าจะห้า
พี่ไก่
ห้าสิบปีเท่ากับอายุเราเลยเนาะ
เปิดนานมาก โอ้โห
เออ
คุณเด็กกว่านั้น
เหรอคะแล้วร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ
กาญจนาภิเษกครับ
จุดสังเกตโอ้
กาญจนาภิเษ ก
มุ่งหน้าบรมครับ
มุ่งหน้าบรมนะคะ
ก่อนถึงสมาคมชาวปากใต้ครับ
อ๋อแล้วเปิดปิดกี่โมงครับ
อ๋อ
เปิดสิบโมงครึ่งครับปิดสี่ทุ่มครับ
ค่ะ เบอร์เบอร์โทรศัพท์นะคะถ้าเกิดแบบอยากโทรมาสั่ง
อืม
ศูนย์สองครับสี่หนึ่งศูนย์สามหนึ่งสามหนึ่ง
เล่าไปเลยค่ะพิเศษยังไงอะไรยังไงนอกจากอันนี้แล้วมีอะไรอีกบ้าง
อ่า
และตัวไอตัวซอสบาร์บีคิวครับ
ค่ะ
ค่ะ
จะใส่พวก herb สมุนไพรไทย
ครับ
โอ้
อื
ใช่ครับให้เข้ากับคนไทยทานง่ายครับจะไม่ western จะไม่ฝรั่งจ๋าเลยครับ
ม ครับ ฮะ
เลยมันจะไม่เลี่ยน
พอเอาช้อนตักปุ๊บคุณผู้ชมขาคือแยกเลยอ่ะ
ว้าย ว้าย ว้ายว้ายขอบอกขอบอก
เนาะดูสิ เนาะ อร่อย
เป็นไงบ้างครับ
รู้เลยทำไมอยู่มาห้าสิบปี อืม
นี่ต้องบอกเลยนะครับว่า ข้อดีของการนำไปตุ๋นก่อนนะฮะเพื่อให้เนื้อมัน
เปื่อย
เปื่อยนะ
มันเปื่อย
มันเลยทำให้เราแบบว่ามันแทรกซึมเข้าไปนะพอซอสเข้ามามันก็แทรกซึมเข้าไปในเนื้อเลยนะฮะแล้วก็อร่อยด้วยแล้วเอาไปย่างต่ออีก
ใช่
ใช่ครับ
อืม
โอ้โหพี่ไก่
น้ำซอสเนี่ยขอบอกเลยรสชาติ ไม่จัดจ้านจนเกินไปแล้วก็ไม่ทำลายรสชาติของหมู
ค่ะ อืม
นะ
ที่ร้านนี้นอกจากเมนูอาหารเนี่ย ซี่โครงหมูอบเนี่ยที่นำเสนอแล้วหลากหลายเนี่ยมีสไตล์ไหนบ้างคะในร้าน
ถ้าเกิดแบบมาแล้วทานเลยดังมาตั้งแต่รุ่นยายรุ่นชวดก็ต้องเป็นแกงส้มครับ
โอ้จริงเหรอ
แกงส้มเหรอคะ
แกงส้มแป๊ะซะครับ
เอามีมีมีไหมคะ
มีด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ
ทำไมมาที่ร้านแล้วต้องสั่งเมนูแปะซานี้คะ
พริกแกงเราทำเองครับหั่นเองทุกอย่างคัดหอมแดงทุกหัวครับ
โอ้โห
อืม
ใช่ครับ
มันกลมกล่อม
มันต้องพูด
แล้วมันก็เปรี้ยว
โอ้
เปรี้ยวนำมานิดๆตามภาษาแกงส้ม
อืม
แล้วอมหวานหน่อยๆตามภาษาแกงส้มไทยเพราะฉะนั้นกลมกลืนและกินได้เรื่อยๆไม่มีวันเบื่อ
ไม่มีวันเบื่อ
หอมกลิ่นกระชายนิดนึงไม่นำกลิ่นอื่นออกมาเยอะ
เห็นไหมดิฉันมากับกูดูจริงรู้เลยว่าใส่ใช่ไหมคะคุณใบบอลโอ้โหเมนูอะไรคะ
ใช่ เป็นแกงคั่วหอยขมครับ
ไหนคะน่าทานมากนะคะดูจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้วน่าชิมขนาดนี้เราจะต้องชิมด้วย
คุณขา
ลิ้นเราเลยครับพี่ไก่
หอยขมนี่ผมแกะมาให้แล้วครับทานง่าย
ทานง่ายเลยแกะแล้ว
อร่อยอร่อยค่ะอร่อยไหม
อร่อยสิ
อร่อยอ่ะ
คิดนานแล้วตกใจ
ไม่เราต้องละเลงลิ้นให้ทั่วละเลงลิ้นให้ทั่วกับสิ่งที่เราใส่เข้าไปในปากเราจะได้รู้รส
ความหอมของกะทิด้วยอ่ะ
หอมกะทิหอมเครื่องแกง
ใช่
กระชายแล้วก็ยอดมะพร้าวมันเข้ากันแล้วมีความกรึบๆของตัวหอย
ใช่
มันนัวในปากอ่ะ
ยำถั่วพูครับ
โอ้โห
โอ้ยยำถั่วพูเก็บว่าทุกร้านก็มีอะเนาะ
อันนี้เป็นโบราณครับ
เฮ้ย
รูปร่างหน้าตาน่าทานมากกุ้งตัวใหญ่มาก
ถั่วพูที่ร้านจะไม่ลวก
อ๋อเหรอคะ
เป็นถั่วพูสด
เลิศ
อ๋อเป็นถั่วพูสดเลยคุณวราคุณต้องชิม
อร่อย
อ่ะ
อร่อย
อ่ะ
อืม
มันมัน
แล้วยังไงต่อ
มัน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 ในความเป็นถั่วพูของมันแล้วก็มันหอมเจียวมันหอมนะคะของอร่อยอย่างนี้ที่ครัวสมรซี่โครงหมูอบนะคะเป็นจานอร่อยจานเด็ดค่ะ
พี่ไก่
อิ่มแล้วค่ะแต่ฉันไม่ยอมบอกและฉันก็ไม่บอกด้วยว่าฉันไปกินอะไรมา
ไม่บอกไม่เป็นไรแล้วของฝากหนูล่ะ
หมดที่ร้าน
กินเกลี้ยงเลย
กินเกลี้ยงเลยทีมงานชอบ
ต้องอร่อยมาก
ทีมงานทุกคนชอบมากทีมงานกินหมดทุกอย่างเลย
โอ้ต้องดูกันนะคะ
นะคะเป็นยังไงครับพอดูกันแล้วก็บอกกันมาหน่อยว่าอยากจะให้เราไปร้านไหนให้ไปชิมที่ไหนอะไรยังไงส่งมาเลยแล้วเราจะไปชิมตามที่คุณบอกมาพบกับเราวันไหนอะไรยังไงบอกไปทีสิ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะทุกวันอาทิตย์นะคะเวลาประมาณ แปดโมงสิบห้านาทีทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอลหม่านจานใหม่
เด็ดค่ะ เคยนั่งรถไปกับเพื่อนนะแล้วแกล้งเปิดประตูแล้วทำไปตกรถให้คนบนรถเมล์ตกใจ
อ่าแล้วคุณล่ะ
เหมือนกันครับจะชอบส้มตำยำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ไปเหนือกินไหมไส้อั่วไส้เอ๋อเรา
อ่าต้องกินอยู่แล้วคือแบบ perfect ทุกอย่าง
ไม่ใช่ของพี่เทของพี่ธงกันเหรอคะอะไรก็เบรกไม่อยู่
อะไรก็เบรกไม่อยู่
หนูรู้ใช่ไหมหนูทำให้พวกพี่กินแล้วพี่ก็ต้องวิจารณ์กันนะ
วิจารณ์หรือประจานคะ
ประจานก็ได้เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
สิบให้สิบเลยครับ
โอ้โหดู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 เสือจะขยับปะโอ้
น้อยไปโกรธนะเนี่ย
ช่วยด้วยอัมกาแปลงร่างแล้วยังไงค่อยๆโอ้ยเสือจะน้ำตาไหลแล้วค่ะ